สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ TheWishClinic นะครับวันนี้มีปัญหาเรื่องรูขุมขนนะครับแล้วก็รอยสิวนิดหน่อยนะครับเลยมาแวะปรึกษากับคุณหมออ้อคุณหมออ้อก็เลยแนะนำให้ใช้เป็นตัว DICOVERY PICO นะครับในการรักษาเดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันครับ
วันนี้อยู่กับน้องคิวนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเคสนี้เป็นเคสตามเพื่อนมา
อ๋อเห็นเพื่อนหน้าดีเลยอยากดีว่าง
วันนี้เราก็จะมาทำตัวเลเซอร์ที่เรียกว่า DICOVERY PICO นะคะ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ Pico Laser เป็นเครื่องอิตาลีเป็นมาตรฐานอเมริกา ในการรักษาปัญหาเรื่องของเม็ดสี หลุมสิว ผิวไม่เรียบ texture ผิว ของน้องคิวเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหลุมสิว ผิวไม่เรียบ รูขุมขนกว้าง เป็นตามอายุที่เพิ่มขึ้น หรือในคนที่มีปัญหาเรื่องของสิว ก็จะมีเรื่องของรูขุมขนหลุมสิวเกิดขึ้นได้มากกว่าเคสทั่วๆไปเรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่ฮิตติดกระแสมากๆ ใครไม่ทำถือว่าเอา
ดังมากพี่หมอที่นี่ก็ดังมาก
ดังมาก บอกว่าที่นี่ก็เน้นเรื่องเครื่องเลเซอร์มาตรฐานเนาะเพราะว่าเราเชื่อว่าการที่เราใช้เครื่องดีๆอะค่ะ ผลลัพธ์มันย่อมดี ประกอบกับการที่เราจบด้านเลเซอร์ผิวหนังโดยตรงทำให้เรารู้วิธีการใช้เครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันชัดเจน คนไข้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนเวลาเลือกรับบริการที่ TheWishClinic เนาะ